เนาะทุกคนตอนนี้ก็ปลาได้กัดแล้วเนาะทางบ่าวหน้าพาเพื่อนเพิ่น
ขายไปจ้ะ
ยามเบิ่งเนาะ
ขาย
อยู่
คือสิ่งใหญ่
กัดอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวแรกเนาะเอ้า บ่าวหน้าพาเพื่อนก็สิเตรียมวัดพี่น้อง วัดสิอยู่หรือบ่เนาะ สายวิ่งแล้วพ่อพี่น้องสายวิ่งแล้ว บ่าวหน้าพาเพื่อนเพิ่นวัดติดเนาะพ่อพี่น้องเนาะอยู่ ตัวแรกแห่งมัน
หลุดจาก โอ้หลุด
ลุดซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันเกาะนะ โอ
ตัวแรกแห่งมันก็ลุด
้ตัวใหญ่
เอาเขียดมาไปจ่อยเนาะฮะว่าเป็นยังพี่น้อง
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ได้
ตัวใหญ่แห้งเนาะ บรรยากาศยามเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวแรกก็ ลุดไปเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะเจอกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มา หาอยู่หากินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาเลาะซิดเวทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้ก็มากับทีมงานเนาะบ่าวหน้าพาเพื่อนเพิ่น แล้วก็ทางบ่าวมิกเนาะ
ได้คือได้
เอาไว้ไหมมันยังกัดอยู่
ปะคืนผักสวี
ใช้วิ่งอะไรบางอย่างนี่เลย
วิ่งแล้วก็มันบกเกาะยานคือได้
ว่าจะวัดคำมังเหวัดออกข้างข้างมองคน อย่าวัดไปทางคนมุกเทืออยู่ อ่ะโอ้ยเสียดายแห้งทุกคน ตัวใหญ่เนาะเอาไป
โอ้เจ็บไปเลย โอ้
เขียดไปเลยวะ
ไปนาน
มันล่มเนาะไปไปน้องเนาะลอกหยดน้ำนี่ก็อยากตียากหน่อยนึง เพราะว่า บรรยากาศลมแห้งเนาะ โอ้เสียดายแห้งตรงกี้เนาะ
ใหญ่เลย ตัวเลย
มาอยู่กินตัวแรกกันลุดซ้ำพี่น้องเลยลองเอาเป็นลุดไหม
อืม
ตียำมึงเตือนกัน
อืม
ส่งบ่ดนปานใดเนาะ ซึ่งมันถือบ่คักเนาะ นำจะได้เว้ย
ฮะ
มันนำจะได้
โอ้โห
เสียดายแห้งเนาะทุกคน ลองหยับเบิ่งว่ามันสิกัดหรือบ่เนาะ
โอ้เสียดายเอง
เสียดายแห้งเนาะ ไป ไป เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้อง ตัวแรกกับผาดจะไหนเนาะกี่เนาะ
ปะมันตื่นคักๆกันได้เว้ย
อืม
อืมจะหน่อยเยอะครับ
กัดแล้วพี่น้อง ยามเบิ่งเนาะ ทางบ้านนาพระเพิ่นกัน ยามเบิ่งพี่น้อง กัดแล้วเนาะพี่น้อง ตีไปตีมามาอยู่ไม้เก่าเนาะบ้านนา
อืม
กำลังกัดพุ่นไปพี่น้องเอ้ย
อยากป้าหน่อยก็ได้อยากใหญ่
จ้ะ จักก็ว่าป้าหน่อยก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเกียรติเฮาโตใหญ่พี่น้องเอ้ย กัดอยู่ ก็สิส่งด้นหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเกียรติตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตีจนหอบน้องพี่น้องกำลัง มาไม้เก่าอีกเนาะวันที่ว่ามันเคยกัดพี่น้อง ตีย่ำอีก ก็เลยกัดเนาะ
ได้เลย
ยัง คายหรอวะ ยังวะ
อ่ะขึ้น
สงสัยเนาะ พี่น้องเอ้ยสงดนหน่อยนึงเพราะว่า เขียดเฮาตัวใหญ่เนาะ ยานว่าปลาตัวน้อยพี่น้อง
อยากนะ
ยิกจิกอันนั้นให้มันนั่นติติ่งอย่างนี้ให้มัน กลืนเลย
ค่าย
ยำคายปะ
ค่ายเลย
อยู่อันนี้ ปัดเลยปะ
ป้าหน่อยนะ บ่ได้
เอาเสียงเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าสิมานหรือบ่เนาะ เอออยู่อยู่พี่น้องเอ้ย แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว ตัวกะบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะอยากกินซ่าซ้ำสิได้
จะได้ บ่นะ สู้กล่องเพิ่นได้ตี
อืม มานมานตัวแรกตัวแรก
แต้มแรกพี่น้อง ตีเขียดสดคาปากเลยพี่น้อง ไปมานแหละ เจอบ่าวหน้าพาเพื่อนเพิ่นจัดการเนาะ
ไปใส่ละมัน โอ้กินแล้วเว้ย ไม่ใช่
นี่ น้ำอะไรสบลูกปลาหน่อย
เหลือเลย น่าได้สิปลดไหนนะ
ใส่ตัวใหม่เลย
ปลดเบิ่ง ปลดป่านี่นะพอเลย
เนาะ แต้มแรกพี่น้อง เอาตี ขาสิมอบ ตำแหน่งเว้ย มานแล้วพี่น้อง คือคิดว่าสิบ่ได้เนาะบ่าวหน้า เพราะว่าป้ามันก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ไปลองย้ำอีกไม้เก่าเตือนมีโตกัดอีกบ่
เอ๊ะ กลับเลย
กัดเลยพี่น้อง โอ้
ตึกถึกมอง
ตีไปไม้เดียวกัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่งรถเนี่ยพี่น้อง
แม่น
ไม้เดียว เจาะเจาะส่งรถเนี่ยเด้อ
ก็คือ
เพราะว่า เมื่อกี้ก็เพิ่งปลดป่าเนาะ ว่านะ
อืม
หากะตีไม้เดียวเลยพอดี
ถืองามๆได้เว้ยลุด ตัวหน่อยบ่จักเลย ตึกมองมันไม่ได้ยากแต่เลย เนาะ
ตีไม้เดียวพี่น้อง กัดเลยเนาะ แต่ว่า ทางเฮาค่ะส่งสายดนแน่พี่น้องเพราะว่าปลา ยานปลาหน่อยเนาะบ่าวนะ
อืม
เลาะหอบน้องพี่น้องเอ้ย
หลากไฟเลย
เลาะหอบน้องพุ่น จนจนได้กลับมาบอนเก่าเนาะพี่น้อง เอาจะได้บ่าวนะ
ลองเลยเนาะ
ลองเลยเพิ่นว่าเนาะเอาพี่น้อง อยู่หรือบ่ลุ้นนำกัน เรียบร้อยเนาะไปพี่น้อง
จับแม่ลุกเลย
ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ยเกือบหลุด เกือบบ่ได้พี่น้อง ตัวน้อย
ก็มาวัดแห้งรู้สึกว่าได
เจอบ่าวหน้าวัดจนว่า
ผม
พงขึ้นโคกเนาะบ่าวหน้า โอ้ยคันวัดคอยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
อ่ะเหลือเรียบ
มันแล้วพี่น้องมันแล้ว มันจบลูกปลาหน่อยเห็นปะ
อ๋อมีแต่
รายการเขียดสดพี่น้องรายการ ไปเขียดสดเนาะ ลอกที่เพิ่นใส่ก็เป็นลอก ลอกสั่งเนาะ
ไอแปด
วี แปด เนาะพี่น้อง ขั้นของเพิ่นก็สิใส่เป็นเวท สิบสาวเนาะ ไปไปลุ้นน้ำกันอีก ตีย่ำอีกเนาะไม้เก่าอาจสิ
เอาไว้บ่
มาแล้วพี่น้องซองแต้มแล้วเนาะ เกือบบ่ได้ พี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้เนาะเมื่อกี้นี้ แค่แน่บ่าวหน้าเพิ่นวัดแห้งแน่พี่น้อง เลยพุ่งขึ้นโคกคันบ่ได้ลุดจ่อย ปลาบ่ใหญ่ ก็สิเป็นลูกปลาคอใส่ปนเนาะปลาคอหรือว่าปลาสดเนาะทางบ้านก็สิเอิ้นปลาคอเนาะบ่าวหน้า
เรามาไว้บ่ขามไหนฟ้า ลงหลา เบิดแล้วบ่ โอ้บ่เป็นแกงเลยลม
ลมแห้งเนาะพี่น้องแกงก็ยากหน่อยนึงตีเบ็ดก็ยากเนาะเพราะว่าเป็นลอก ยุดน้ำพี่น้องเอ้ย คันลอกสปินนิ่งเนี่ยโอ้ยตีสบายพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าลอกยุดน้ำอยากตียากหน่อยนึงเพราะว่าคันว่าลมตีก็อาจสิพูได้เนาะ ไปเบานะลองไปย่ำไม้ตัวหลุดเนาะ ว่าสิได้โตขึ้นมาหรือบ่พี่น้องเอ้ย เนาะอย่าสิซุ่มให้เบิ่งเนาะ มันจะเอามันกัดพี่น้องเอ้ย พูดละ ทางบ่าวหน้าเฮาก็ได้ ส่งท่าซ้ายดนเนาะบ่าวหน้า เพราะว่า เมื่อกี้ก็หลุดแล้วเฮาก็ย่ำขึ้นไม้เก่า
ดึงปลา
ดึงกระยามัน ว่าแต่มันติดนะ พูดพี่เนี่ยพี่น้อง วิ่งออกแล้วพี่น้อง เอาเลยเอาเลย ปัดมาทางคอยพี่ เออสวยพี่น้องเอ้ย
บ่อยู่
บ่อยู่
โอ้ดึงออกขวด
เสียดายแห้งพี่น้องเอ้ย
เสียออกกลาง
บ่อยู่พี่น้อง
แนวได้วะ
แล่นออกมากลางพี่เลยเนาะพี่ออกมาพี่น้องพี่น้อง มันสวบอยู่มองนั่น อู้เสียดายเด้ ตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย โอ้นายเลยเนาะเฮาบ่ได้ย่ามเบิ่งทรายมันวิ่งออกทางไหนเนาะ โอ้ยหันหูมันวิ่งหันวัดเข้ามาแค่พี่เนาะ
ปลากัดแล้วว่าบ่ได้ ไปอยู่ไปได้อีก
เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย มันน่าสิวิ่งไปพุ่นเนาะเป็นไง พุ่นละสิกลับไปอยู่พุ่มพุ่นพี่น้อง วิ่งออกแต่นี่สวบแล้วเมื่อกี้โอ้บอลเก่านี่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เสียดายแห้งเนาะ ผาดจนได้ บ่ได้ย่ามเบิ่งซ้ายเบิ่งเมื่อกี้เนาะว่ามัน วิ่งไปทางไหนสุดท้ายมันมันแล่นแล่นออกมานอกพี่
มันดึงแหงบ่เกี่ยวบ่ทันส่ง บ่ทันบีบตัวนั้นเงียบ วัดเลยตอนนั้นเทื่อ
เสียดายแห้งพี่น้องเอ้ยตัวบักไง ลองย่ำเบิ่งเตรียมเข่าขึ้นก็มีเลย เสียดายเลยพี่น้องเอ้ย มันแต่มันสิเข้าไปพุ่นแล้วเนาะ มันสัดไปพุ่นพุ่น นายเด้พี่น้อง ตัวใหญ่ สองเถื่อกัดอยู่นี่เนาะ แต่ว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ส่งซ้ายบางก้อนก็ส่งซ้ายบ่ด้นเลยว่าหลุดเนาะ บัดนี้ส่งซ้ายด้นผัดว่ามันมันวิ่งออกมาทางนี้พี่น้อง เริ่มได้จ่อยซ้ำตัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยสิทำการวัดเลยเนาะโอ้อยู่พี่น้อง
บ่อยู่
โอ้
เหยียบมันใหญ่
ลุดสำเนาะนายแห้งพี่น้องเอ้ย
เอ้ยตายเลย
สี่เทื่อหาเทื่ออะไรมองนี่พี่น้องครบลุดครบลุดอู้เหลือใจเนาะจะได้เด้พี่น้องกะว่าใหญ่อยู่บ่ปลาตกสมกี่
ก็บ่ใหญ่ส่ำตัวที่สองนั่นแหละ
อุ้ยปากสวโอ้ยพลาดจังไดพี่น้องเอ้ยหาหกเทื่อแล้วพี่น้องมองนี่นี่สวบเรื่อยๆนี่เมื่อกี้ก็ลุดนี่ก็สวบใหม่อีกลุดอีกพี่น้องเอ้ยบ่อยู่เนาะก็จะได้ใส่เป็นเกียดหน่อยบัดนี้เมื่อกี้เกียดตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเกียดหมูตัวใหญ่ไม้เด็ดพี่น้อง
เสาโพด
ยังมาทันอันนี้เนาะหันลองตีสปาหญ้าแต่ผลไว้ลองแบบเกาะๆหยุดมึงจะตีไปจมมันจมเลยค่อยหลากหยุดหลากหยุดนี่เออ ไม้งามเนาะไม้เด็ด เอาเนาะสรุปก็ได้ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ทำการกลับแล้วเนาะ ขอบคุณขอบใจเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง